ควายไทยถือเป็นสัตว์พื้นถิ่นที่มีความสำคัญกับภาคเกษตรกรรมของไทยมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ย่าตายายทวด เพราะเป็นสัตว์ที่มีความอดทน ปรับตัวเข้ากับทุกสภาพอากาศในประเทศได้เป็นอย่างดี เกษตรกรจึงนำควายมาใช้ในการลากคราดไถนา แต่ปัจจุบันได้มีการนำเครื่องจักรสมัยใหม่ เช่น รถแทรกเตอร์ หรือควายเหล็กเข้ามาช่วยในการทำนามากขึ้น เพราะมีความสะดวกรวดเร็วและประหยัดเวลา ขณะที่ปริมาณควายลดลงโดยมีกลุ่มเกษตรกรบางส่วนที่ยังคงเลี้ยงควายไทยเพื่อร่วมกันอนุรักษ์และพัฒนาสายพันธุ์ไว้ให้คงอยู่คู่ประเทศต่อไป พันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพ อุปนายกสมาคมพัฒนาพันธุ์ควายไทย และกรรมการสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาพันธุ์ควายไทยกล่าวว่าส่วนตัวรู้สึกดีใจอย่างมากที่รัฐบาลพร้อมให้การส่งเสริมและสนับสนุนการเลี้ยงควายไทยและผลักดันให้เป็น soft power ของประเทศ หลังได้มีการนำโก้เมืองเพชร ควายเผือกพ่อพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเข้าพบนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา
ถือว่าเป็นเรื่องดีเป็นอีกมิติหนึ่งคือมิติพื้นๆของควายเนี่ยคือเลี้ยงเพื่อกินหญ้าเลี้ยงเพื่อผลิตเนื้อเลี้ยงเพื่อประกวดพัฒนาสายพันธุ์อันนั้นคือแบบหนึ่งแต่เนี้ยแต่ soft power เนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญสามารถที่จะดึงและหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นสิ่งดีๆเข้ามาในประเทศไทยได้นะครับทางเจ้าของโก้เมืองเพชรก็พยายามที่จะส่งเสริมในเรื่องของให้ควายเป็น soft power โดยมีการนำมาเสนอท่านนายกอาจจะมีการจัดรถโชว์ในหลายรูปแบบในประเทศไทยก็จะเป็นเรื่องของการที่ว่าให้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยสนับสนุนเรื่องควายให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ
ด้านนายเจวนาสุวรรณเจ้าของวนาสุวรรณฟาร์ม จังหวัดเชียงราย เจ้าของโก้เมืองเพชร หรือเพชรพญากาสร ควายเผือกพ่อพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกกล่าวว่า ปัจจุบันโก้เมืองเพชรมีอายุ สี่ ปี สิบเอ็ด เดือน สามารถผสมกับแม่พันธุ์ที่เป็นสีดำ และมีอัตราให้ลูกที่เป็นควายเผือกได้ถึงร้อยละเก้าสิบ พร้อมเชื่อมั่นว่าหากรัฐบาลส่งเสริมสนับสนุนควายไทยให้เป็น soft power และให้มีการนำไปจัดแสดงที่ต่างประเทศ จะยิ่งเป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติ และจะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับควายไทยได้อย่างมาก
ถ้าควายไทยเป็น soft power แล้วดัง แล้วเกิดว่ารัฐบาลสนับสนุนให้มีการจัดรถโชว์แล้วเอาพ่อพันธุ์ไปโชว์ที่เมืองจีนที่เวียดนามที่ลาวได้เหล่านี้เขาก็จะหันมาซื้อพ่อพันธุ์ตัวใหญ่ๆจากเรา หรือว่าตามข้อเกษตรกรก็จะมีพวกหน่วยสเกลเนี่ยไปซื้อควายแบบที่คุณภาพดีไปที่ประเทศเขาได้
ทั้งนี้เชื่อมั่นว่าหลังจากที่รัฐบาลเข้ามาให้การส่งเสริมและสนับสนุนควายไทยให้เป็น soft power แล้ว จะช่วยยกระดับอุตสาหกรรมควายยักษ์ควายสวยงาม ได้เหมือนอุตสาหกรรมปลาคาร์ฟของประเทศญี่ปุ่นได้อย่างแน่นอน และนอกจากจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรแล้ว ยังจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของประเทศได้อีกด้วย ชวนันท์มาลีเรียบเรียง คณิษฐาลือสัตว์รายงาน